วี หออีฮี ทาสี ทออาทาสออีสี ทาสี ฝอฝาชี ฝอฝาชออีชี ฝาชี ชอชะนออีนีชะ ชะนีชอชะนออีนีชะนี กะลาสี กอะกะลออาลาสออีสี กะลาสี
อืม
กะลาสีเป็นคนขับเรือ ทาสี <coughs> ทออาทาสออีสี ทาสี อาอาทาสีฝา
อืม
ออาอา ทออาทาสออีสี ฝอฝา อาทาสีฝา ฝาชี ฝอฝา ตอ ตออาตาหอหะตาหะ หา ตาหะหาฝาชี ชะนี วออีบิดอดา พออาพา วออีปิตออีติ มอมา ดออูดู ชอดออูดู ชอชะนออีนีชะนี บิดา พาปิติ มา ดูชะนี
อืม
กะลาสีกออะกะลอลาสออีสี กะลาสี กออะกะลอลาสออีสี มออีมีนอนนาลอจุลาอิลิกออากา อ่านคำประโยชน์จากภาพต่อไปนี้
อืม
ตอตาหอหะตาหะ มออีมีฝอฝาชออีชี ตาหะมีฝาชี บออีบิดออาดาบิดา ทอทาสออีสีฝอฝา บิดา บิดาทาสีฝา
อืม
มอมาลอยลีมาลีดอ มอมาลอยลีมาลีดออูดูรอจุลาอิลินออานาลอจุลาอิลิกออากา นาฬิกา มาลีดูนาฬิกา ใช่ไหม
ใช่
กะลาสีก็อะกะลอลาสอยสีตอยตีตอตะปูปู
อ่านว่า
กะลาสีตีตะปู
โอเค ไหว้หนังสือหนึ่งที หนังสือเป็นครูเรา